ชาวราศีมังกรทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับในช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลง ในแต่ละ ครั้งที่ดวงชะตาของเรานั้นได้ประสบกับความสำเร็จในช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงนั้นจะมีการเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายมาเป็นดี จากที่เราเคยไม่มีก็จะมามั่งมีในช่วงนี้ท่านอาจจะ ร่ำรวยหรือว่าอาจจะมีโชคมีลาภก็เป็นไปได้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดวงของท่านนั้นจะมีคนภายนอกเข้ามาพูดจาชักชวนให้ท่านได้ไปร่วมทำงานกับเขา หรืออาจจะมาชักชวนให้เราไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับเขาก็ถือว่าดวงชะตาของท่าน กำลังมาแรงในช่วงนี้อาจจะมี บุคคลอื่นมาชักชวนให้เราไปเป็นผู้นำหรืออาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต อีกก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของเรานั้น ในช่วงนี้อยู่ในจุดยืนที่ดี บางทีบางท่านอาจจะได้เป็นผู้นำของชุมชนอีกต่างหากในเรื่องของการงานในช่วงนี้ ท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยัน ทำอะไรก็ไม่เคยรังเกียจใครไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัว หรือเป็นงานส่วนรวมก็ดีท่านจะทำได้หมด ไม่มีการท้อถอยแถมยังเป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะมีคนที่เรียกว่าหมายปองท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงานท่านทำแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการดำรงชีวิตของท่าน ในช่วงนี้ท่านก็มีกินมีใช้ไม่ขัดสนในเรื่องของการงานที่ทำนั้นก็เป็นงานที่ดีๆท่านมีงานทำมาโดยตลอดบางคนถึงกับมีคนอิจฉา หรือว่า อิจฉาริษยาตาร้อนเรา ไม่อยากให้เราได้ดีก็มีในช่วงนี้บางคนก็พูดจาที่เรียกว่ามานิยมยกย่องเราอาจจะมีการชื่นชมในเรื่องการทำงานของเราในช่วงนี้ท่านทำงานก็ทำด้วยใจ ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจเย็นมีลูกน้อง ก็มี มากมายในช่วงนี้การทำมาหากินของท่านในเรื่องของการทำงานภายในช่วงนี้จะมีคนคอยชื่นชมและมีคนนิยมยกย่อง โดยเฉพาะการลงทุนต่างๆในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือ จะเป็นงานเบาก็จะมีคนคอยสนับสนุน ช่วยเหลือท่านอีกต่างหาก ในช่วงนี้ชาวราศี มังกร ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีบางท่านนั้นอาจจะได้ทำงานต่างถิ่นต่างแดน บางท่านก็ไปทำงานเรียกว่าหาเงินหาทองมาจุนเจือครอบครัวของท่านจนปักหลักปักฐานได้ ได้ดิบได้ดีบางคนก็มั่งมีเงินทองมีจนเหลือใช้เหลือเก็บอีกต่างหากการเงินการทองก็ถือว่าในช่วงนี้เงินทองท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในด้านของการเงินท่านก็จะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านในช่วงนี้ท่านอาจจะ มีคนภายนอกเข้ามาหาท่านบางท่านก็มาขอความช่วยเหลือ จากท่านก็มีก็ถือว่าชาวราศีมังกร ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างก็มีในช่วงนี้ การที่มีรายรับแล้วก็มีรายจ่ายก็เปรียบเสมือนกับเป็นเงาตามตัวท่านมีรายรับท่านก็ต้องมีรายจ่ายอยู่บ้างบางท่านนั้นที่ทำงาน เป็นในหน้าเรียกว่าจัดหาซื้อหรือจัดหาขายในช่วงนี้ก็จะมีกำไรกำไรที่ดีงามงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่ท่านทำ จะมีคนให้ความสนใจท่านอย่างมากมาย ถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจที่ทำ เกี่ยวกับรายได้ต่างๆนั้นท่านก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายในเรื่องของการหาเงินภายในช่วงนี้ท่านจะหาได้ง่ายมากกว่าในช่วงเดือนที่แล้ว บางท่านนั้นชอบทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรไม่ว่าจะทำนาหรือทำไร่ บางท่านก็ชอบทำสวน ช่วงนี้ท่านจะมีรายได้ที่ดีงามผลผลิตก็จะมีคุ้มค่า กับการที่ท่านลงทุนไปในช่วงนั้น ชาวราศีมังกร บางท่านนั้นก็ชอบไปในทางค้าขาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีงาม จะมีการลงทุนอะไรในช่วงนี้จะเหมาะกับการลงทุนของท่าน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้จะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่ตลอด ท่านจะมีกำไรกำไรที่ดี ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไร ในช่วงนี้มักจะมี เงินมีทองเข้ามาหาท่าน และท่านยิ่งขยัน ต่อไปนี้ชาวราศีมังกร ก็ให้ท่านระวังเข้าไว้ สิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ก็มีอยู่บ้าง บางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าท่านคบใครในช่วงนี้ให้ดูให้ดี บางคนเขาไม่จริงใจอะไรกับเราจะทำให้ตัวเรานั้นต้องผิดหวังหรือเขาอาจจะมาหลอกลวง ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ ปากกับใจเขาอาจจะไม่ตรงกัน บางทีบางครั้งเขาพูดดีกับเรา แต่ในใจเขาอาจจะคบไม่ได้ก็มี ในช่วงนี้ก็อย่าไปไว้ใจใครเป็นอันขาด ในช่วงนี้ชาวราศีมังกร ถ้าหากว่าท่านมีเวลาก็ให้ท่านชวนกันไปทำบุญทำทาน เพื่อเป็นการเสริมบุญเก่า ให้ ส่งเสริม หรือว่าให้นำพาตัวของท่านไปในสิ่งที่ดี ถ้าหากว่าท่านทำบุญทำทาน ในช่วงนี้จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในช่วงนี้การทำบุญนั้น เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำมากก็ได้ ทำแค่พอกำลังของเรา พระท่านก็บอกเอาไว้แล้วว่า การทำบุญนั้นเราไม่ได้บังคับกัน ทำมากก็ได้ ทำน้อยก็ได้เหมือนกัน ทำบุญแล้วก็ให้ท่านตรวจน้ำให้กับผู้ที่มีพระคุณกับเรา เช่นบิดามารดา ครูบาอาจารย์เป็นต้น ผลบุญที่เราทำนั้นก็จะย้อนลอยถอยหลังกลับมาหาเราอีกครั้ง ในช่วงนี้จะทำให้ดวงชะตาของเรานั้นเกิดความแข็งแกร่ง และจะมีอานิสงส์เพิ่มขึ้นอีก ชาวราศีมังกร ต่อจากนี้ไปดวงชะตาฟ้าดินก็ได้เปิดให้ท่านทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง จะมีความสดใส ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรอยู่ในจุดยืนที่ดี การทำมาหากินก็รู้สึกว่ามีความโดดเด่น ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ในเรื่องของการงานท่านก็จะมีความรุ่งโรจน์และมีความแจ่มใสอยู่เสมอในช่วงของเดือนตุลาคมอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จอีกเช่นเดียวกันการทำมาหากินท่านจะไม่ฝืดเคืองท่านจะมีความรุ่งเรืองอยู่ตลอด ก็ขอให้ชาวราศีมังกร นั้นหมั่นขยันภาคเพียร บางสิ่งบางอย่างท่านเคยไปทำเขาไว้คิดว่าจะไม่ได้กำไรหรืออาจจะไม่ได้ทุนกลับมาแต่ก็เปลี่ยนจาก สิ่งที่ไม่เคยได้กลับมาได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีการทำมาหากินดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดดีการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไร ในช่วงของเดือนตุลานี้ท่านจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของที่แพงๆหรือของที่ท่านคิดว่าไม่ได้แต่ท่านก็ทำได้ในช่วงนี้บางท่านมีหนี้มีสินอยู่มากมายท่านก็อาจจะมีเงินก้อนเข้ามาโปะให้หนี้สินนั้นหลุดไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยการทำมาหากินนั้นจะมีความสดใสสว่างไสวไปในช่วงของเดือนตุลาคมในเรื่องของความรักความใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีบางทีบางท่านนั้นอาจยังเป็นโสดอยู่อาจจะไปเจอเนื้อคู่บางทีบางครั้งอาจจะไปเจอ เรียกว่าแม่ม่ายหรือพ่อรังอันนี้ก็ถือว่าท่านอาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาก่อนในช่วงชาติก่อนนั้นถ้าหากว่าอยู่กินด้วยกันก็จะมีความสุขและก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นจงขยันหมั่นเพียรในเรื่องของการทำมาหากินและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีมังกรในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาราศีนั้นก็พอมีอยู่บ้างในช่วงของเดือนตุลาคมท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวของท่าน บางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษอีกก็ได้ในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นได้ฟ้าเปิดให้ทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดกับสิ่งดีๆกับชาวราศีมังกรท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านเรามาดูในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยกันบ้างในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่ามีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้ให้ท่านระวังเอาไว้ให้ดีในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นอาจจะมีเกิดขึ้นอย่างฉับพลันบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะไปติดเชื้อมาจากผู้อื่นจึงทำให้ตัวท่านนั้นต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้แต่ก็ไม่หนักจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นแต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นการทำนายดูดวงนั้นเราเป็นเพียงชี้แนะแนวทางให้ท่านมีความสว่างไสวเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านรู้ทันแล้วบางทีท่านก็แก้ไขได้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้นการฟังนั้นก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีงามก็กดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี